สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศครับนัดแรกนะครับซึ่งจะเป็นการเจอกันระหว่างมิดเดิลสโบรนะครับกับเชลซีนะครับโดยนัดแรกนะครับโบโรนะจะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับเตะกันในคืนวันอังคารนะครับหรือว่าเช้าวันพุธนะครับเวลาตี 3นั่นเองนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ 16 ถึง 21 พฤษภาคม 2007 นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ Line @GoToStadium ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญนะครับซึ่งนัดนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่ สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง 10 มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @GoToStadium ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมกันเล็กน้อยนะครับเริ่มที่ Middlesbrough ก่อนนะครับ The Boro นะครับผู้จัดการทีมเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นคือไมเคิลคาริกนะครับซึ่งไมเคิลคาริกเนี่ยก็เข้ามาคุมทีม Middlesbrough เนี่ยก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นัดนี้นะครับพาทีมเข้ามาเล่นถึงรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็แต่ว่าการพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่านะครับใน FA คัพเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ไมเคิลคาริกเนี่ยหายไปอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะมีโอกาสโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยถึงแม้ว่าบอลถ้วยจะเข้ารอบลึกๆนะครับแต่ว่าบอลลีกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยแย่กว่าฤดูกาลก่อนอีกนะครับเพราะว่าทำทีมแพ้ไปแล้ว2นัดและเสมออีก3นะครับทำให้โอกาสที่ฤดูกาลนี้จะเลื่อนชั้นไปพรีเมียร์ลีกเนี่ยริบหรี่จริงๆนะครับไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่พาทีมจบอันดับ4แล้วได้เพลย์ออฟด้วยนะครับในเมื่อ มิดเดิลสโบรนะครับตกรอบถ้วยคัพไปแล้วนะครับต้องฝากความหวังในถ้วยคาราบาวคัพนี่แหละนะครับที่จะมีโอกาสได้เข้าไปถึงเวมบลีย์นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่4ทีมแล้วนะครับการขันนักเตะตัวหลักไปกว่าครึ่งทีมนะครับทำให้การจัดทัพในนัดนี้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหก็มีปัญหาพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีนักเตะที่ติดทีมชาตินะครับไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพถึง3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับเชนี่เดียงนะครับทีมชาติเซเนกัลนะครับกู้หูชาวออสเตรเลียแซมซิเวราแล้วก็ไรลี่แม็กกรีนะครับที่ไปเล่นในช่วยของเอเชียนคัพนะครับนักเตะ8คนที่มีการบาดเจ็บนะครับได้แก่ดาร่าลิเลนิฮานนะครับแล้วก็ทอมสมิธนะครับนอกจากนั้นยังมีลูอิสโอไบรอันมาคัตฟรอสนะครับเฮเดนแฮกนีแพทริกแม็กแนแมตต์ครูกและเอมานูเอลลาเตลาดนะครับนอกจากนั้นนะครับทีม ยังไปเซ็นผู้เล่นใหม่มาจากแอสตันวิลล่านะครับนั่นก็คือฟินอัสซาร์นะครับแต่ว่าก็ลงทะเบียนไม่ทันอันนี้เลยจะต้องสำรองไปก่อนนั่นเองนะครับในส่วนของเชลซีนะครับเชลซียังต้องบอกว่าเริ่มมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นในช่วงหลังนะครับหลังจากเปิดบ้านเอาชนะทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพไปนะครับด้วยสกอร์4-0นะครับแล้วก็โอ้โหเข้ารอบ FA ครับแล้วนัดนี้เนี่ยนะครับก็เอาใจมาลงที่ลีกครับเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดูว่าทางเชลซีจะจัดตัวแบบไหนเพราะตัวผู้เล่นก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดนะครับฟอร์มในลีกเนี่ยก็มีชนะลูตัน 3-2 ชนะพาเลซ 2-1 นะครับมาริซิโอ โปเชติโน่นะครับยังคงพาทีมไปเรื่อยๆนะครับคือในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาอาจจะไปเน้นที่บอลถ้วยแหละนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถที่จะไปเกาะกลุ่มหัวตารางได้อยู่แล้วเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งและเป็นตัวใหม่ที่กำลังสร้างทีมใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้หวังอะไรมากแต่ว่าน่าจะเน้นในส่วนของบอลลีกเป็นหลักนะครับนักเตะที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับได้แก่ลิสเจมเบนชีเวลเทเวอร์เชโรบานะครับรูมิโอราเวียเวลลี่โฟฟาน่าโรเบิร์ตซันเชสคานี่ชูบูเมกานะครับมาร์คคูคูเรยาและเลสลี่อูโกชุกวูนะครับในขณะที่นิโคลัสแจ็กสันนะครับต้องติดภารกิจแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ ซึ่งในนัดนี้นะครับอาจจะต้องดึงเด็กดาวรุ่งนะครับหรือว่านักเตะสำรองนะขึ้นมาเล่นแทนในหลายๆตำแหน่งเหมือนกันนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเจอกันมา117 ครั้งมิดเดิลสโบรชนะ 31 เชลซีชนะ 57 นะครับแล้วก็เสมอกันไป 29 ครั้งนะครับมิดเดิลสโบรชนะเชลซีครั้งสุดท้ายที่นี่นะครับปี 2006 เลยทีเดียวนะโอ้โหยาวนานมากนะครับแล้วก็ เจอกันในบอลถ้วยเนี่ยตัวคาราบาวครับยังไม่เคยเจอกันนะครับเคยเจอกันใน FA ครับ2ครั้งหลังสุดเนี่ยเชลซีบุกมาชนะ 2-0 ทั้ง2ครั้งเลยนะครับแล้วก็9เกมหลังสุดทั้งหมดนะครับมิดเดิลสโบรรวมๆกันเนี่ยไม่ชนะเชลซีเลยนะครับเชลซีเล่นเป็นทีมเยือนชนะ2และแพ้3นะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านของมิดเดิลสโบรอยู่ที่ 1.67 ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็เชลซีมีค่าเฉลี่ยเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.23 ประตู 1.23 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่ทำสกอร์ได้มากสุดนะครับในถ้วยนี้เป็นมอร์แกนโรเจอร์นะครับของมิดเดิลสโบรส่วนเป็นเชลซีเนี่ยโหยิงทุกคนเลยครับมี มูริกสเตอร์ลิงเอนโซนะครับมาดูเก้นะครับ นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยโอ้โหยิงกันไปคนละหนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่า สลับกันลงแล้วสลับกันยิงนะครับนักเตะที่น่าสนใจนะครับน่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับมิดเดิลสโบรเป็นมอร์แกนโรเจอร์นะครับปีกหมายเลข10นะครับเป็นดาวรุ่งที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมถ้วยคาราบาวครับเนี่ยเขาได้ลงตัวจริงทั้งหมด 5 นัดนะครับยิงไป 4 ประตูจ่ายอีก 3 โอ้โหเยอะจริงๆถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงอีกคนหนึ่งนะครับจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยจะต้องลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับและเป็นคนหนึ่งนะฮะที่มีส่วนสำคัญพามิดเดิลสโบรมาถึงรอบนี้ด้วยนะครับต้องจับตามองอย่าง มากๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเชลซีนะครับยกให้โคพาเมอร์เลยครับศิษย์เก่าจากแมนซิตี้คนหนึ่งโอ้โหเล่นไป22เกมทุกรายการยิงไป10ประตูจ่าย6นะครับเป็นตัวเลขที่ทำได้ดีกว่าทุกคนในตอนนี้แล้วนะครับแล้ว นัดล่าสุดเนี่ยก็จ่าย1นะครับในแมตช์ที่เจอกับเปรสตันนะครับช่วยให้เชลซีเนี่ยถล่มเปรสตันไป 4-0 แล้วก็การันตีเข้ารอบ FA คัพเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในนัดนี้น่าจะมาใส่เต็มเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะเข้าไปถึงเวมบลีย์สักครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของโคพาเมอร์เป็นนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดของเชลซีตอนนี้นะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นนะครับไปเริ่มมาที่มิดเดิลสโบรห์ก่อนนะครับตัวเลือกของไมเคิลคาริกเนี่ยมีไม่มากนะครับหลังจากที่ชนะเสมอแพ้นะ ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษมานะครับซึ่งเรียกได้ว่าไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยใน FA คัพก็แพ้วิลล่ามาเหมือนกันนะครับนัดนี้น่าจะยังต้องใช้ชุดเดิมนะครับโดยอาจจะต้องสลับตัวสำรองบางคนได้ลงบ้างนะครับเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับน่าจะใช้มือ2นะครับทอมโกลเวอร์นะครับกองหลัง4คนใช้เฟเดเบิร์นะครับแบ็คขวาและเซนเตอร์ฮาฟ2คนจะเป็นดิวไฟนะครับยืนคู่กับแมตต์คลาร์กนะแล้วก็มีบาสกูราเป็นแบ็คซ้ายนะครับกองกลางตัวรับ2คนนะครับใช้โจนาธานอัลสันกัปตันทีมมีคู่กับแดนบาราเชอร์นะครับกลางรุก3คนใช้อิสไซอาโจนนะครับปีกขวาใช้มอร์แกนโรเจอร์ตรงกลางมีแซมกรีนวูดปีกซ้ายแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นโคเบิร์นนะครับ มาดูทาง 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นของเชลซีกันนิดนึงนะครับหลังจากที่เชลซีเนี่ยนะครับถล่มเปสตันไป 4-0 นะครับมาเนี่ยนี้ก็จะเป็นโอกาสของ ตัวสำรองนะครับหลายๆคนที่จะสลับกันเล่นบ้างนะครับเพราะว่าตัวหลักหลายคนอย่างที่บอกไปโอ้โหเจ็บกันเรียกได้ว่าเกือบ1ทีมเลยทีเดียวนะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเปโตวิชนะครับมือ2ของทีมนะครับกองหลัง4คนแบ็คขวาจะใช้มาโลกัสโตนะครับเซนเตอร์5 2คนเป็นดาวรุ่งอย่างอัลฟี่กิลคริสนะครับแล้วก็ใช้กับยืนคู่กับเตียโกซินวานะครับใช้เลวิโควิลยืนทางแบ็คซ้ายนะครับกลางรับ2คนนะครับใช้เอนโซ เฟอร์นันเดสยืนคู่กับคอนอร์ การาเกอร์นะครับซึ่งคาราเกอร์เนี่ยอาจจะเล่นเป็นสไตล์กองกลางหมายเลข8นะขึ้นเกมด้วยแล้วก็เล่นตัวรับได้ด้วยนะครับตัวรุก3คนด้านบนนะครับจะเป็นโคพาเมอร์นะครับมีเอ็นคูตรงกลางปีกซ้ายเป็นไรฮิมสเตอริงนะครับซึ่ง โคพาเมอร์เนี่ยจริงสามารถเล่นตรงกลางได้ด้วยนะก็สลับตำแหน่งกันได้นะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นโอกาสของอาร์มันโดบอค่านะครับทางด้านนี้นะครับเชลซีเหนือกว่าชัดเจนนะครับด้วยฟอร์ม รวมถึงระดับตัวผู้เล่นนะครับน่าจะสามารถบุกมาชนะมิดเดิลสโบรห์ไปได้2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์ไซต์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลนิดนึงนะครับเราก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่เราเป็นเพจที่อยากจะ พาเพื่อนๆนะครับไปสัมผัสประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษนะครับด้วยกิจกรรมดีๆของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ 16 ถึง 21 พฤษภาคม 2007 นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ Line @GoToStadium ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญนะครับซึ่งนัดนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่ สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง 10 มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @GoToStadium ได้เลยนะครับ